เดี๋ยว อย่าไปสิคะ อังกลัว
คุณกลัวอะไรอ่ะ ถ้ากลัวผมหนีไม่ต้องกลัวนะ เลยเลิกส่งตัวเมื่อไหร่อ่ะเราสองคนต่างเป็นอิสระ
อิสระ นี่คุณคิดจะทรยศอังเหรอ อังไม่ยอมด้วยนะ
คุณอยากแต่งงานผมก็แต่งให้แล้วไง ผมรักษาสัญญาแล้วนะ
คำว่าแต่งงานของอังอะ มันหมายถึงว่าอังเป็นเมียของคุณ เป็นแม่ของลูกคุณ อังจะใช้ชีวิตคู่กับคุณจนถึงวันตาย ก็เหมือนผัวเมีย เหมือนผัวเมียคนอื่นเขาไง ไม่ใช่แบบนี้ คุณจะทรมานอังทำไม
ผมขอโทษ ผมทำใจไม่ได้ ผมรักกันดาผมสงสารเขา และอีกอย่างผมมีลูกกับเขาแล้วด้วย
มันมีได้ อังก็มีได้เหมือนกัน อังทำหน้าที่เมียให้คุณได้ไม่ต่างจากมันหรอก
แต่ผมไม่ได้รักอัง
ข้าช่วยเจ้าได้นะอังกะ เจ้าเจ็บปวดมากใช่ไหม ข้าสงสารเจ้านะ
อย่าอยู่กับฉันเลย
อย่าเป็นเมียเขามากใช่ไหมล่ะ
ออกไป
ยอมรับมาเถอะ ว่าผู้ชายคนนั้นเขาไม่ได้รักเจ้า
แกอยากจะเป็นเจ้าชีวิตฉันนักหรอ ก็ช่วยฉันสิ ไม่ต้องพูดมาก
เจ้าขอร้องข้าเองนะ
กา
แกใช้ร่างของฉัน เขานอนกับร่างของฉันไม่ใช่แก
แต่เป็นเพราะข้าเขาถึงนอนกับเจ้ายอมรับซะเถอะ
ไม่จริง เขารู้สึกตัว เขารู้ว่านอนกับฉัน
ข้าทำให้เขาเห็นว่าเจ้าคือการดาต่างหาก เขาถึงได้พิศวาสนอนด้วย เห็นหรือยังล่ะ ว่าเขาขยะแขยงเจ้าแค่ไหน เขาเคยติดเนื้อต้องใจในร่างกายงามๆของเจ้าบ้างหรือเปล่า เขาเคยพูดไหม ว่าเขารักเจ้า หลงไหลเจ้า เขาก็แค่ระบายความใคร่บนกายของเจ้าก็เท่านั้นเอง
หยุดหยุดฉันไม่อยากฟังแล้ว
ความจริงมันเจ็บปวดใช่ไหมล่ะอังกาบ
เลิกยุ่งกับฉันสักที
เจ้าแสบมาหาข้าถึงบ้านเองนะอังกาบ จำเอาไว้ ถ้าเจ้าไม่คิดทำร้ายข้า ข้าก็ไม่ทำร้ายเจ้า และถ้าอยากจะหนีข้าให้พ้น ก็เลิกคิดทำชั่ว เพราะเมื่อใดที่เจ้าคิดทำชั่ว เท่ากับว่าเปิดประตูรับข้าเข้ามาในชีวิต กลับไปซะ